ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที สวัสดีครับกลับเข้าสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกม Show Battle นะครับ คลิปนี้ผมทำมาเผื่อว่าเป็น guideline แล้วกันให้กับเพื่อนๆที่อาจจะอยากจะทำบ้างนะครับ นั่นคือการทำความรู้ในส่วนของ สิ่งที่เรียกว่า คาทูนักนะครับ นี่มันจะอยู่ในอันนี้นะครับ เป็นความรู้คาทูนัค ซึ่งความรู้คาทูนัคเนี่ยครับ มัน ทำไม่ยาก แต่มันมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก นะ มันทำไม่ยากแต่มีขั้นตอนที่ยุ่งยาก ขั้นตอนที่ยุ่งยากนั้นคืออะไรนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ ขั้นตอนที่ยุ่งยากคือการวิ่งหา ตัว Start Quest ครับ ตัว Start Quest คือการเล่า เขาเรียกว่าเรื่องเล่าหมาป่าแดงนะ ก่อนที่คุณจะไปทำได้เนี่ย คุณต้องทำเนื้อเรื่องของดรีกันเนี่ยครับ นะหรือเดเวนคูนเนี่ยในหมู่บ้านเนี้ยให้เสร็จก่อน โดยมันจะจบที่ quest ที่ชื่อว่า คุณต้องทำ quest นี้ของขวัญสำหรับวีรบุรุษนะครับ เมื่อคุณทำจบ quest นี้จะถือว่าคุณทำสำเร็จ quest ในฝั่งของดรีกันแล้ว เมื่อคุณทำสำเร็จ quest ในฝั่งของดรีกันปั๊บเนี่ย คุณถึงจะสามารถมาทำตัวอันนี้ได้นะครับ ซึ่งวิธีทำ สำหรับพอคนใครก็ตามที่ทำ quest เสร็จแล้วนะครับ ผมจะแนะนำอย่างนี้ ให้คุณวิ่งตามจุดที่ผม ทำให้ดูนะ เพื่อนๆจะได้วิ่งได้ถูกนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ จุดที่เราควรจะสตาร์ทเนาะ นั่นก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ เราควรจะสตาร์ทบริเวณนี้ เพราะว่า มันจะมีหนังสือเกิดครับ มันจะเป็นหนังสือที่เกิดตรงนี้ เวลามันเกิดเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเปิด quest ไว้นะครับ เปิด quest แบบนี้เนาะ มันจะเป็นรูป น้องชายอ่ะ เป็นรูปชายอ่ะโผล่ขึ้นมา เดี๋ยวผมตัดจากในไลฟ์มาให้ดูนะ เป็นภาพนะครับ ว่ามันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ นะ ซึ่งจุดเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 8 จุดนะ ถ้าจำไม่ผิด แต่เดี๋ยวเพื่อนๆวิ่งตามก็ได้ ก็จะง่ายนะครับ ก็จุดแรกสตาร์ทเนี่ย พยายามสตาร์ทตัวนี้ก็ได้ หรือแล้วแต่เพื่อนๆนะ อ่ะ จุดแรกอยู่ตรงนี้ จุดที่ 2 หันมานะครับ เจอน้องเขานั่งอยู่นี้จะมีหนังสือตรงนี้เหมือนกัน นะ อ่ะ จากนั้น ถ้ามันไม่มีเนี่ยก็คือไม่มีนะครับ ไม่ต้องวิ่งเข้าไปเนาะ ถ้ามีเนี่ยมันจะขึ้นสัญลักษณ์ให้เลย แต่ถ้ามันไม่มีก็จะไม่มี อ่ะ นี่ตรงนี้นะ จุดที่ 3 ตรงนี้นะครับ จุดที่ 3 ตรงนี้ จุดที่ 4 มุมนี้ นะครับ จากนั้นวิ่งขึ้นมา แล้วก็ไปจุดที่ 5 อันนี้ต้องวิ่งขึ้นเนาะไปหา ผู้ใหญ่บ้านนะครับ แต่ระหว่างที่เราวิ่งขึ้นไปหาผู้ใหญ่บ้านให้เราแวะข้างๆหน่อย นี่ แวะข้างๆหน่อยหรือเพื่อนๆจะวิ่งจากข้างล่างมาก็ได้นะครับเพราะจุดที่5อยู่ตรงนี้ ถ้ามองไม่เห็นลงไปหาก็ได้แล้วเดินขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับตรงนี้ จุดที่6อยู่ในบ้านนี้ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามีมันจะขึ้นสัญลักษณ์มันจะขึ้น quest เลยนะเราก็เดินคุยได้เลย อันนี้จุดที่6จุดที่7อยู่ข้างบนนี้นะครับ ตรงนี้ นะอยู่ตรงนี้นะจุดที่7จุดที่8โอ้เกิน8จุดแล้วนี่หว่านี่จุดที่8อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างหลังนี้ เมื่อเราเจอ เมื่อเรายังไม่เจอเราก็ไปจุดที่9ต่อนะครับทีนี้เราก็จะโดดลง อึ๊บ แบบนี้ชึบ อันนี้คือที่ผมทำเลยนะเมื่อคืนอะที่วิ่งเลยอะแบบโอ้โห 3-4 ชั่วโมงอะกว่าจะหาเจอ ปึ๊บเมื่อลงมาหันกลับหลังนะครับ หันกลับหลังนี่ จุดที่9จะอยู่ตรงนี้นะครับจุดที่9จะอยู่นี้เวลามันมี quest มันจะขึ้นเหมือนอย่างนี้เห็นไหมมันจะขึ้นเป็นรูป quest แบบนี้นะครับเราก็มาคุยตรงนี้ได้ จุดที่9จุดที่10นะครับจุดที่10จะอยู่ข้างเชอรี่นะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้จุดที่10จุดที่11อยู่ตรงนี้ จุดที่11อยู่ตรงนี้ จุดที่12วิ่งมาอยู่ด้านบนนี้นะครับเขาจะอยู่ด้านบนนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราวิ่งมาให้ดู อ่ะ นี่ ขึ้นยากเหลือเกินนี่จุดที่12จะอยู่ ตรงนี้นะครับ จุดที่13อันนี้คือจุดที่13จะอยู่ ตรงนี้ จะอยู่ตรงนี้นะครับ มาคุย quest ตรงนี้ได้แต่ว่าคนนี้ถ้าเป็นอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่นะ quest กระหายน้ำอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะครับ พอจุดที่13เสร็จเราวิ่งกลับครับ เราวิ่งกลับแล้วก็ เหมือนจะวิ่งไปหาจุดแรกอ่ะเหมือนเราจะวิ่งกลับไปจุดแรก ซึ่ง จุดที่14กับจุดที่15จะอยู่ใกล้กันมากเลยนะครับ ปึ๊บพอเราวิ่งมา ขึ้นบนนี้ใช่ไหม ชึบ นี่จุดที่14จะอยู่ตรงนี้นะครับ นะจุดที่14จะอยู่ตรงนี้ และก็จุดที่15จะอยู่บนนี้ นะครับ เมื่อเราเจอ ทุกจุดแล้วนะครับเราวิ่งทุกจุดแล้วไม่มี เราก็กลับไปจุดเริ่มต้น แล้วก็เปลี่ยนแนวนะครับไปจุดเริ่มต้นตรงที่เรายืนเนี่ยสตาร์ทตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็เปลี่ยนแนวหา นะครับ อันนี้คือจุดทั้งหมดนะ นี่คือจุดทั้งหมดที่เราต้องวิ่งหานะครับ ซึ่งไอการวิ่งหาเนี่ยก็วิ่งหาตามที่ภาพขึ้นให้ดูแบบนี้นะครับหาที่เป็นรูปแบบนี้แต่ว่า มันมีเรื่องนึงคือทีมงานอ่ะผมถาม GM เขาตอบมาว่าเมื่อจบแล้วมันวิ่งได้เลยนะครับแต่ในต่างประเทศอ่ะ ของ NA อะไรอย่างเงี้ยเขาแนะนำว่าควร จะมาคุยกับเซรี่นะครับ
I guess you hate me now too.
นะ ควรจะคุยกับเชลี่หรือเซรี่เนี่ย
Just like everyone else.
ให้ค่ามิตรภาพมันเกิน 1,000 ก่อนเพื่อให้ได้ตัวนี้นะครับเพื่อให้ได้ตัวนี้ ฉะนั้นควรจะคุยให้ถึง 1,000 ก่อนแล้วค่อยไปทำหนังสือนะซึ่งอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมคุยอย่างนี้ก่อนผมไม่รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดแต่ GM ไม่ได้พูดถึงเรื่องคุยให้ถึง 1,000 นะGM ไม่ได้พูดถึง 1,000 ฉะนั้นผมก็เลย มองว่าถ้าเอา Play Safe อ่ะเพื่อนๆคุยคาทูนัคถึง 1,000 ไปเลยแล้วกันนะครับไม่ยาก นะไม่ยากทีนี้ เมื่อสมมุติว่าเพื่อนๆทำ quest ตามเรียบร้อยแล้วเนาะได้หนังสือมาเรียบร้อยวิ่ง quest มาทั้งหมดจนมาเจอกับเซรี่ เซรี่บอกว่า นักผจญภัยช่วยผลิต ไอ้คาทูนัคหน่อยนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องมี สิ่งที่เพื่อนต้องมีเนี่ยไอ้น้ำบริสุทธิ์ สิ่งที่เพื่อนต้องมีเนี่ยไอ้น้ำบริสุทธิ์สีแดงเนี่ยอันนี้ยังไม่สำคัญนะอันนี้ยังไม่สำคัญเท่านะครับแต่เขาจะสตาร์ทด้วยการที่เขาจะให้เราไปผสม นะครับ ตัวเล่นแร่แปรธาตุที่เครื่องเขาจะมีเครื่องมาตรงนี้เราขึ้นมาชั้น2ของบ้านเซรีนะครับ เขาจะมีให้เราเล่นแร่แปรธาตุตรงนี้ซึ่งการเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยมันจะเป็นสูตรเดียวกันกับการผลิตคาทูนัคนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่หลง เพื่อนๆจะได้ไม่หลงก็คือ เราเปิดมาคาทูนัคเนี่ยเขาต้องการน้ำมันแห่งความอดทนเพื่อนๆเตรียมไว้เลยนะเพื่อนๆเตรียมน้ำมันแห่งความอดทนไว้1ยางต้นสนแผงนะครับ1นะยางต้นสนแผง1ผงแห่งรอยแยก1นะครับเอาไอ้ทั้งหมดเนี้ยเตรียมไว้อย่างละ1นะเตรียมไว้อย่างละ1แล้วเวลาเข้าไปคุยที่เครื่องนะครับมันก็จะกดได้อย่างเดียวแม้ว่ามันจะถาม4อย่าง5อย่างก็ตามอ่ะเพื่อนๆก็จะมีไอ้พวกนี้กดแค่อย่างเดียวแล้วเพื่อนๆก็จะผ่าน ซึ่งมันคือสูตรในการทำครับ อันนี้มันคือสูตรในการทำมันทำให้เราสามารถทำคาทูนัคได้เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ไอ อันอื่นๆอ่ะเพื่อนๆซื้อเอาแต่ยางต้นสนแผงอ่ะถ้าไม่มีขายอ่ะ วิ่งมาบริเวณตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้ป่าตรงเนี้ยจะสามารถดูดยางต้นสนแผงได้มันจะมีต้นสนกับต้นสนแผงก็หาต้นสนแผงนะครับ อ่ะเมื่อเราคุยกับเซรีเสร็จทำอะไรเสร็จปั๊บเราวิ่งกลับไปหา ผู้ใหญ่บ้านนะครับ เราวิ่งไปหาผู้ใหญ่บ้านเราก็จะได้คาทูนักมา1อันและได้ความรู้คาทูนัก1ความรู้เรียบร้อยนะครับอันนี้สำหรับใครที่อยากได้ความรู้แบบนี้นะครับซึ่งวิธีทำมันทำยากตรงที่ว่า หนังสือตัวนี้มันสุ่มเกิด นะมันสุ่มเกิดสุ่มเซิร์ฟถ้ามีคนอ่านไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มอีกเมื่อไหร่บอกเวลาไม่ได้เวลามันแบบไม่ตายตัวไม่ใช่ทุก1ชั่วโมงเกิดทีทุก2ชั่วโมงเกิดทีไม่ใช่แต่มันจะเกิดมันก็เกิดมันไม่เกิดมันก็ไม่เกิด อะไรแบบนี้นะครับฉะนั้นตัวนี้คือความยากของการทำไอ้ความรู้ตัวนี้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจ อยากจะทำอยากจะเก็บติด ID ไว้ความรู้คาทูนักนี้ ก็ทำได้เลยนะครับซึ่งถ้าถามว่าความรู้คาทูนักนี้ทำไปแล้วได้อะไรเข้าใจว่าจะสามารถผลิตคาทูนักได้นะครับ ผมเข้าใจว่าเราจะสามารถสร้างคาทูนักได้เองโดยที่เราไม่ต้องไปdrop หรือว่าไม่ต้องไปหาจากที่อื่น น่าจะทางนั้นนะครับเข้าใจว่าทางนั้นเนาะจริงๆก็จะมีอีกหลายอย่างนะครับที่ผมอยากจะปลดเนาะแต่ว่าณตอนนี้ พอดีคาใจเรื่อง เมื่อวานมีคนมาถาม เมื่อไลฟ์2ไลฟ์ที่แล้วมีคนมาถามเรื่องคาทูนักเนาะว่าแบบผลิตได้เลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องมีความรู้นี้นะครับก็สามารถผลิตไอเทมที่เป็นพวก อัญมณีเกราะอัญมณี สีเลือด อัญมณีเขี้ยวสีเลือดอะไรเงี้ยผลิตได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีความรู้คาทูนักความรู้คาทูนักเอามาเพื่อผลิตไอ้นี่มากกว่า ตัวคาทูนักเองนะครับประมาณนี้นะประมาณนี้ยังไงก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย